สวัสดีค่ะ พบกับเกมกิจรุ่งโรจน์ธุรกิจเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้เกมมีรถสวยๆมาฝากหนึ่งคันนะคะ กับ TOYOTA VIOS เครื่องยนต์ 1.5 ตัว E รถปี 2013 เปิดขายอยู่ในราคา 199,000 บาท ตัวนี้นะคะเป็นเกียร์ธรรมดานะ น่าใช้งานมากๆ และที่สำคัญเป็นตัว E ด้วย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปชมความสวยงามรอบคันกันเลยค่ะ สำหรับ TOYOTA VIOS เกียร์ธรรมดาคันนี้นะคะ ก็ถือว่าน่าใช้งานมากๆเลยนะ เพราะว่ามันได้เป็นตัว E ด้วย ที่สำคัญตัวนี้ตาไฟจะเป็นฮาโลเจนค่ะ แต่ว่าได้ไฟตัดหมอกมาคู่หน้า ในส่วนของดีไซน์ก็ถือว่าน่าใช้งานดูสวยดูโฉบเฉี่ยว มาพร้อมกับตัวเส้นโครเมียมทางด้านกระจังหน้าของเรา และกันชนทางด้านหน้าจะมีเป็นตะแกรงออกมาให้ลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่งก็จะช่วยระบายความร้อนนั่นแหละ ในส่วนของตัวนี้นะคะ จะได้เป็นล้อแม็กอลอยสำหรับตัวรถเก๋งนะคะ ก็น่าใช้งานแล้วก็ ทนทานได้ดีระดับหนึ่งเลยนะคะ ในส่วนของตัวล้อก็จะเป็นขอบ 15 ในส่วนของทางด้านข้างรถตัวนี้นะคะ จะมาพร้อมกับสัญญาณไฟเลี้ยว ซึ่งสัญญาณไฟเลี้ยวเนี่ยจะมาพร้อมในส่วนของทางด้านหลังกระจก แล้วก็แก้มรถทางด้านซ้ายด้านขวาแบบนี้นะคะ ตัว E เนี่ยจะได้เป็นมือเปิดแบบโครเมียมนะคะ ตามสไตล์ของเขาเลย และตัวนี้จะมีกันสาดมาให้ 1 ชุดนะคะล้อแม็กอลอยสภาพเดิมๆพร้อมใช้งานนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้เป็นรถเก๋งเกียร์ธรรมดาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็พร้อมใช้งานขนาดนี้ต้องรีบจัดเลย เพราะว่าสภาพสวยแล้วก็พรีเมียมมากๆ ต่อไปในส่วนของทางด้านท้าย ในส่วนของทางด้านท้ายนะคะ ก็ยังมีความเท่และความสปอร์ตอยู่ในตัว เพราะว่ามันเป็นตัวโฉม minor change เนาะ เพราะว่า ทางด้านรูปทรงตัวบอดี้ถือว่าใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะทิ้งจากตัวเดิมไปทั้งหมด กับปี 2013 เพราะว่าตัวก่อนหน้านี้จะเป็นโฉม 2012 ซึ่งจะเป็นตัว gen เก่า และในส่วนของด้านฝากระโปรงด้านท้ายตรงนี้นะคะ จะมาพร้อมกับแถบโครเมียม มาพร้อมกับโลโก้โตโยต้าแล้วก็ทางด้านกันชนท้ายจะมีเป็นแผ่นสะท้อนแบบทับทิมแบบนี้ให้ด้วยนะคะก็ตาไฟก็จะดีไซน์ใหม่นะคะ เน้นความโฉบเฉี่ยวเพิ่มเข้ามาอีกนิดนึง ในส่วนของทางด้านเสาอากาศตัวนี้จะได้เป็นเสาอากาศแบบหางหนู ต่อไปเดี๋ยวเกมจะพาไปดูในส่วนของภายในนะคะตัวนี้บอกได้เลยว่าจะได้เป็นโทนสีดำนะคะ มาพร้อมกับตัวระบบ central lock การล็อกกระจกและปลดล็อกด้วยระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลย มือเปิดด้านในก็จะเป็นสีดำเหมือนกันนะคะ แล้วก็ทางด้านคอนโซลรูปแล้วก็เบาะได้สีดำเหมือนกัน แต่จะต่างกันที่ทางด้านหลังคาหรือว่าเพดานนั่นเอง ตัวนี้จะเป็นสีเทา รูปทรงเบาะนะคะก็ ไม่ถึงกับสปอร์ตมาเท่าไหร่ แต่ว่าความ เขาเรียกอะไรอะดีไซน์เฉพาะตัวแล้วก็ความสะดวกสบายเนี่ยถือว่ามาครบเลยเหมือนกัน ทางด้านเบาะคนขับก็ปรับได้ถึง 2 ระดับกันเลยนะคะ ในส่วนของทางด้านกระจกหน้าต่างกับกระจก มองข้างนะคะ ปรับด้วยระบบไฟฟ้าเหมือนกัน แล้วก็จะมีปุ่มเปิดปิดไฟตัดหมอกให้ด้วย ในส่วนของตัวจอคันนี้นะคะ จะได้เป็นจอทัชสกรีนเดี๋ยวเปิดให้ดู ในส่วนของจอทัชสกรีนเนี่ยสามารถเล่นได้ทุกฟังก์ชันเลยเชื่อมบลูทูธได้ด้วย แล้วก็คุยโทรศัพท์ผ่านทางด้านตัวหน้าจอเนี่ยได้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็ดีไซน์นะคะของช่องแอร์ตัวนี้ก็ดีไซน์มาใหม่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ยังนึกถึงความ ดีไซน์ตกแต่งของปี 12 เนี่ยก็คือทิ้งไปหมดเลยนะคะ ได้ปี 13 ขึ้นมาใหม่ คือทรงใหม่แบบใหม่ดีไซน์ใหม่หมดเลย แม้กระทั่งในส่วนของการปรับแอร์นะคะ ตัวนี้ก็ดีไซน์มาใหม่เหมือนกันปรับแบบ manual ได้เลย มีช่องกระจายไฟมาให้ 1 ช่อง แล้วก็ตัวนี้อย่างที่บอกค่ะเป็นเกียร์ธรรมดานะ ตัวนี้จะได้ 5 เกียร์ speed ขับแบบชิลๆเลยสำหรับใครที่ชอบเกียร์ธรรมดา แล้วก็จะมีกล่องใส่ของให้ตรงกลางนะคะ ส่วนเลขไมล์การใช้งานตรงนี้เลขไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ ไม่มีกอไม่มีสลับสับเปลี่ยนแน่นอนในส่วนของการใช้งานกับ Vios 1.5 ตัว E นะคะ รถปี 2013 นะ ราคาแบบ soft ๆสบายๆเลย เดี๋ยวเราไปดูทางด้านห้องผู้โดยสารค่ะ ในส่วนทางด้านห้องผู้โดยสารก็กว้างเหมือนกันนะคะ ตัวเบาะก็จะได้เป็นสีดำแล้วก็มาลวดลายเฉพาะของตัวรุ่นของเขาเนาะจะได้เป็นฉลุแบบสีขาวเดินด้ายด้วยสีเทาแบบนี้ ทางด้านห้องผู้โดยสารก็กว้างนะคะ เนี่ยนั่งได้แบบสะดวกสบายเลยนะคะ คือสวยมากสวยกว่าโฉมปี 2012 นะคะ เพราะว่าเขาปรับ ตัวรูปแบบใหม่มาทั้งหมดเลย แล้วก็ในส่วนของทางด้านห้องเครื่องเดี๋ยวเกมจะพาไปชมค่ะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์ตัวนี้นะคะ จะได้ขนาด 4 สูบ 1,500 ซีซีนะคะ ตัวนี้ก็โครงสร้างเดิมทั้งหมดเหมือนกัน รับประกันนะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำและไม่สวมซากแน่นอนนะคะ ให้ดูจุดต่างๆได้นะคะในส่วนของตัวเครื่องยนต์จุดอาร์คต่างๆนะคะ หรือว่าตัว สายพานหรือว่าอื่นๆเนี่ยลูกค้าสามารถเข้ามาดูแล้วก็ตรวจสอบได้เลย โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับตัว Vios ก็สำหรับใครที่ตามหารถเก๋งเกียร์ธรรมดาพร้อมใช้งานและสภาพดีแบบนี้ที่สำคัญเป็นแบรนด์หลักด้วยรถตลาดแท้ๆเลย ก็ถ้าเกิดใครสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ก่อนจบคลิปนี้ไปเกมขอฝากไว้นิดนึงสำหรับช่องทางการติดต่อ ค้นหาเราได้ทุกแพลตฟอร์มเลยกับกิจรุ่งโรจน์ธุรกิจ ถ้าสนใจรุ่นไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาค่ะ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดกริ่งแจ้งเตือนหรือกด Subscribe ให้ด้วย แล้วเราไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ